จะให้ดูที่มาที่ไปว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เราเนี่ยศึกษาเล่าเรียนพุทธวจนะ วจนะแปลว่าคำพูดพุทธะ เป็นชื่อของพระพุทธเจ้าหนึ่งในหลายชื่อของพระพุทธเจ้า นะ จากบาลีสยามรัฐ หรือฉบับจปรอักษรสยามรศ112นี่ถ่ายหน้าหนังสือมา ทำในสมัยรัชกาลที่5นะ หลักฐานเก่าที่สุด ในวินัยปิฎกเล่มที่2ท่านตรัสว่าอนุชานามิภิกขเวสักยะนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ ดังนั้นคำว่าพุทธวจนะ เป็นคำที่พระศาสดาทรงบัญญัติ นะ ว่า ให้ภิกขุเนี่ยเล่าเรียนพุทธวจนะนะ ตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนของตน ในฉบับหลวงแปลว่าอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเราอนุญาตให้เล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิมนะ หรือ เราอนุญาตให้เรียนพุทธวจนะตามสำเนียงของตนของตน นะ พุทธวจนะนั้นผู้นำประเทศเราทุกยุคทุกสมัยช่วยกันปกปักรักษามา มีการพูดถึงคำพระศาสดาตลอดไปดูหลักฐานในสมัยรัชกาลที่1เป็นพงศาวดารในสมัยกรุงศรีอยุธยา จะสรุปภาพรวมศาสนาพุทธให้นะไม่มีใครมาบอกโยมนะ และเชื่อว่าถ้าโยมไม่เคยทราบโยมก็จะไม่ทราบว่า ที่มาที่ไปของศาสนาพุทธเนี่ยมายังไง เพราะอันนี้ต้องค้นคว้าเองและต้องไปหาหนังสือเก่าในห้องสมุดหนังสือเก่านะ ซึ่งเราไปหาที่อย่างเช่น หอสมุดของจุฬามีหอสมุดหนังสือเก่านะ นี่เป็นหลักฐานในสมัยรัชกาลที่1เป็นใบลาน7ผูก นะจากกรุงพนมเปญเนี่ยเป็นพงศาวดารในสมัยกรุงศรีอยุธยาภาษามคธ พูดถึงพุทธวจนะดังนี้ ในปางก่อนพุทธวจนะนั้นก็ยังบริบูรณ์อยู่ครั้นล่วงไปล่วงไปในภายหลังพุทธวจนะนั้นก็เสื่อมวิปลาสพิรุธผิดเพี้ยนสิทธิละธนิตไป นะมีความสืบต่ออนุสนธิอากูลไปด้วยโทษและพุทธวจนะนั้นชนทั้งหลายที่มีกำลังความเพียรและปัญญาอ่อนเป็นต้นเล่าเรียนแล้วไม่พิจารณาอักขระและบทพยัญชนะให้ถูกถ้วนเหตุดังนี้พุทธวจนะจึงเสื่อมพิรุธไป ช่วงนั้นเนี่ยมีพุทธวจนะเนี่ยอยู่กี่ประเทศ เขาบันทึกไว้5ประเทศ อันหนึ่งพุทธวจนะนั้นยังประดิษฐานมั่นคงอยู่ในประเทศทั้ง5 1ประเทศของพระเจ้าแผ่นดินไทยคือสยาม2มลานประเทศของพระเจ้าแผ่นดินมัทราช3ประเทศเขมราชคือกัมพุช4ประเทศรามันราชคือหงสาวดี5ประเทศพม่าคืออังวะผูกามนะ ในประเทศอื่นนั้นเสื่อมสูญไปบรรดานรชนทั้งหลายเหล่านั้นนรชนที่ไม่รู้คุณในพุทธศาสนาก็มีมากขึ้น นี่หลักฐานสมัยรัชกาลที่1นะ <coughs> ไปดูหลักฐานในสมัยรัชกาลที่4ก็พูดเรื่องพุทธวจนะนะตรงนี้ ใน พระราชนิพนธ์ของท่านนะ พระราชนิพนธ์ในสมัยรัชกาลที่4นะ สมเด็จพระสังฆราชวัดราชประดิษฐ์แปล คงภาษา สำนวนภาษาและตัวสะกดคงไว้ตามต้นฉบับเดิมปีเท่าไหร่2457นะ เพราะนั้น หนังสือนี้ รัชกาลที่4ได้พระราชนิพนธ์ขึ้นมา บอกว่า คนในยุคนั้นก็ปลอมปนพุทธวจนะแล้วนะ ท่านบอกว่าคนพาลพวกอมิทายาทเหล่านั้นใช่คนรักศีลไม่เป็นคนมีศีลเป็นที่รัก ก็จะพึงน้อมธรรมะไปตามปรารถนาผันผายเยื้องย้ายธรรมะไปตามปรารถนา เอาพระนามพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นบรมศาสดาเข้าอ้างว่านี่คำพระพุทธเจ้านี่พุทธวจนะดังนี้ เห็นนะ แม้ถ้อยคำของตนมีโทษอยู่ไม่ควรเชื่อไม่น่าเชื่อก็จะพึงเจรจาว่ากล่าวให้คนที่ขลาดกลัวบาปเชื่อถือเอาว่าเป็นธรรมเป็นวินัยเป็นสัตถุศาสนา เป็นพุทธวจนะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คำพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาดังนี้ดังนี้ มีการปลอมคำพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ ยุค ดึกดำบรรพ์แล้วนะ เพราะฉะนั้นให้เรา ทราบ ว่าสิ่งที่ผู้นำประเทศเราเนี่ยทุกยุคทุกสมัยช่วยกันปกปักรักษาเนี่ยคืออะไร คือเนื้อแท้คือคำที่ออกจากปากศาสดาโดยตรงนั่นเอง ไปดูหลักฐานในสมัยรัชกาลที่5หนังสือพระราชวิจารณ์นะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ นะ <coughs> ก็มีเรื่องพุทธวจนะ2ตำแหน่งในที่นี้เห็นนะ มหายานไปพบคัมภีร์พุทธวจนะเขียนบรรจุไว้ในถ้ำอย่างนี้ เราลองดูหลักฐานในสมัยรัชกาลที่5อีกหนึ่งหลักฐาน คือตัวนี้ เป็นพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีไปมากับ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนะ อันนี้เป็นภาพถ่าย นะ คราวเสด็จประพาสวัดบวรนิเวศเมื่อปีมะเสงพ.ศ. 2448นะ พูดถึงพุทธวจนะในหน้าที่109ตรงนี้ นะ แล้วก็พูดถึงพุทธวจนะในหน้าที่102ตรงนี้ นะ สมเด็จมหาสมณเจ้าเป็นใครสำคัญอย่างไร เป็นสังฆราชองค์ที่10แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นมา10ปี นะ เป็นลูกของรัชกาลที่4เป็นน้องของรัชกาลที่5เป็นอุปัชฌาย์รัชกาลที่6อุปัชฌาย์รัชกาลที่7อยู่มาหลายสมัยมากนะ เป็นคนวางรากฐานตั้ง มหามกุฏราชวิทยาลัยตั้งเถรสมาคมวางรากฐานบาลีไวยากรณ์การศึกษานะ และพุทธวจนะนั้นยังถูกตราอยู่ในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่44หน้าที่ 3939 วันที่4มีนาคมพ.ศ. 2470 โยมเผยแผ่พุทธวจนะไม่ผิดกฎหมาย มีตราไว้ในกฎหมายนะ ว่าประเทศสยามจักเป็นคลังพระธรรมของโลกรักษาไว้ซึ่งพระพุทธวจนะสิ้นการหาที่สุดไม่ได้ เห็นไหม ทุกคนปกปักรักษาคำพระศาสดาช่วยกัน อย่างนี้แล้วนั่นคือความจริงที่สืบทอดมา 2,000 กว่าปีโดยผู้นำประเทศของเรา นะ นั่นนี่คือหลักฐานที่เราควรจะทราบ จริงๆอาตมาว่าจะ ถ่ายเอกสารมาไว้ให้ แล้วก็ให้พวกเราติด ใส่ไว้ในห้องสักห้องหนึ่งห้องประชุมหรือห้องอะไรพวกเราก็จะได้มีหลักฐานโอ้พุทธวจนะเป็นอย่างนี้นะที่มาที่ไป เดี๋ยวไว้ให้ ผู้ประสานงานแล้วกันเนาะเอาไฟล์ไปแล้วก็เราจะได้ถ่ายเอกสารเพราะอันนี้ก็ถ่ายไว้ที่โรงเรียนเสนะมีห้องไว้ปฏิบัติสมาธิภาวนาห้องหนึ่งแล้วก็เอาหลักฐานเก่าพวกนี้ตั้งแต่สมัยอยุธยาไป นะเราจะได้ทราบว่า 2,000 กว่าปีไม่ได้ไกล นะมีการก๊อปปี้คำพุทธเจ้ามาเป็นระยะระยะระยะตลอดเลยใช้การก๊อปปี้ไม่ได้แต่งใหม่นะ เพราะนั้น หลักฐานตรงนี้ก็อยากให้พวกเราได้ทราบได้รู้ที่มาที่ไปไม่มีใครรวบรวมให้นะ อันนี้ กว่าจะไปแกะกันมาเนี่ยว่าเอ๊ะเป็นมายังไงมาจากไหนที่มาที่ไปเพราะเราก็อยากจะรู้ว่า คำพุทธเจ้ามีจริงไหมหลักฐานในโลกเนี่ยใช่ไหม แล้วทีนี้ถ้าเราไปดูตรงนี้ ที่มาที่ไปเนี่ยคำพระพุทธเจ้ามีมากที่สุดในสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือชุดนี้ ของหลายสำนักใช่ไหม เขาเอามาจากไหนเขาแต่งเองหรือเปล่าไม่ก๊อปปี้มาอีกเหมือนกัน นะพระไตรปิฎกปัจจุบันก๊อปปี้มาจากสมัยรัชกาลที่5คือตัวนี้จปรสอนสยามนะปี2431ถึง2436แล้วก็ตัวมาพัฒนาเป็นฉบับสยามรัฐนะ ปี2468หรือ2470ราวๆนี้นะ แล้วก็ตัวสยามรัฐนี่แหละเป็นต้นฉบับของพระไตรปิฎกทุกๆสำนักในประเทศไทยที่เป็นภาษาไทยปัจจุบัน แค่นั้นเองนะเรากำลังสาวที่มาที่ไปว่าเอ้ยพระไตรปิฎกปัจจุบันเนี่ยมันมาจากไหนแน่ ที่มาที่ไปยังไงอ๋ออยู่ตรงนี้เองไปดูที่คำนำเขาเขาจะบอกอ๋อเขาใช้สยามรัฐใช่ไหม ทีนี้สยามรัฐมาจากไหน สยามรัฐเนี่ยรัชกาลที่5เป็นผู้ดำริธรรม รัชกาลที่5เนี่ยนิมนต์ภิกขุมา100 กว่ารูปทั่วประเทศมาประชุมกันที่วัดพระแก้ว แล้วขอให้นิมนต์ให้ภิกขุ100 กว่ารูปเนี่ยช่วยเปลี่ยนจากอักขระขอมาเป็นอักขระสยาม จัดเป็นพระไตรปิฎกที่เป็นรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลก ครั้งแรกในโลกเลยนะ แล้วรัชกาลที่5ก็สละพระราชทรัพย์ของตนเอง 2,000 ช่าง พิมพ์แจกไป500 กว่าอารามทั่วประเทศ แล้วก็แจกไป260 กว่าแห่งทั่วโลก เพราะท่านบอกประชาชนท่านเนี่ยนับถือผีถือสาง ไม่ค่อยต่างจากปัจจุบันนี้เลย นับถือเทพมารพรหมอะไรกันเยอะแยะวุ่นวายไปหมดเลย ที่มาที่ไปก็ไม่มีบอกกันต่อกันไปแค่นั้นเขาว่าเขาว่าใช่ไหม แต่อันนี้ที่มาที่ไปชัดเจนนะ เพราะนั้นภิกขุก็เอาใบลานอักษรขอมเนี่ย มา เปลี่ยนเป็นอักษรสยามนะ ดังนั้นประเทศแต่ละประเทศเนี่ยเมื่อเขามีหลักฐานทางพุทธศาสนาเขาจะเปลี่ยนเป็นอักขระของเขา ประเทศไทยก็เอามั่งศรีลังกาก็เป็นอักษรสิงหล อักษรขอมนะอักษรลาวนะอักษรโรมันอย่างนี้นะก็หมุนเวียนไป ทีนี้เราสาวไปอีก แล้วใบลานอักษรขอมที่รัชกาลที่5เอามานั้นเอามาจากไหน ไม่ใช่เอามาจากที่ขอมทำปรากฏว่าของไทยทำเองรัชกาลที่1ดำริทำ รัชกาลที่1ยืมพระไตรปิฎกจากประเทศลาวกับรามันมานะ แล้วก็นิมนต์ภิกขุมา200 กว่ารูปทั่วประเทศมาประชุมกันที่วัดพระศรีสรรเพชญคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบัน นะ แล้วก็ขอให้ภิกขุ200 กว่ารูปเนี่ยนั่งลอกพระไตรปิฎกใหม่หมด ใช้เวลา5 เดือนงานนี้เสร็จเห็นนะ หลักฐานตรงนี้ตกมาถึงร.5 ร.5 เปลี่ยนมาเป็น อักษรสยาม จากนั้นหลักฐานตกมาถึงประมาณยุครัชกาลที่7ที่8ตั้งคณะทำงานขึ้นมาแปลเป็นภาษาไทยปัจจุบัน จนเป็นพระไตรปิฎกปัจจุบันคือฉบับภาษาไทยตรงนี้ เห็นไหม นี่แหละเสร็จฉบับแรกเมื่อปีพ.ศ. 2500 นะ เท่ากับว่าเราเพิ่งมี คำพระพุทธเจ้าเนี่ย ศึกษาเมื่อ60 กว่าปีที่ผ่านมานี้เอง นะ ให้เราเข้าใจที่มาที่ไป แล้วประเทศในแถบสุวรรณภูมิเนี่ยที่นับถือพุทธกันเนี่ย คำสอนลอยมาได้ยังไง เราก็สาวหาไปปรากฏว่าไปอยู่ที่หลักฐานไปอยู่ที่อินเดีย ในสมัยพระเจ้าโศกมีการกระจายคำสอนทางพุทธศาสนาไป9ตำแหน่งทั่วโลก โดยพระเจ้าโศกมหาราชที่สำคัญมาในดินแดนสุวรรณภูมิแล้วก็ศรีลังกาเห็นไหมศรีลังกามีพุทธพระเจ้าไม่ได้เกิดที่นั่นแต่พุทธไปได้ยังไง นะพระเจ้าไม่ได้เกิดในดินแดนสุวรรณภูมิแล้วศาสนามาได้ยังไงนี่ หลักฐานในโลกเนี่ยอยู่ที่ยุคพระเจ้าโศกมหาราช นะเราจะได้ทราบ ไทม์ไลน์พวกนี้ มีไว้ให้ในหนังสือนี้อยู่แล้ว นะ ในหนังสือจะมีไทม์ไลน์ไว้ให้ทุกเล่ม วันนี้นำหนังสือมาแจกให้คุณครูทุกคนผู้บริหารทุกคนนะ ส่วน นักเรียนน่าจะสะดวกในการ โหลดแอปพลิเคชันเพราะคงมีมือถือกันทุกคน โหลดแอปตัวนี้ไป
เมื่อกี้เขาเอาถ่านมาไว้ให้ตรง
แอปพลิเคชันตัวนี้ จะบรรจุ ข้อมูลหนังสือทุกเล่มที่เราทำที่เห็นข้างหน้าตรงนี้ เราสามารถ เปิดดูได้ อยากจิตสงบเจริญอนาปาไม่อยากคิดเยอะทำยังไง อนาปาทั้งชีวิต ที่พระเจ้าทรงตรัสรวมไว้ให้แล้วนะ ภพภูมิในโลกนี้เป็นยังไง ยมัสสะยมพบาลมีไหมพระเจ้าเรียกยมัสสะนายนิรยบาลมีไหม นรกมีลักษณะอย่างไร พระเจ้าตรัสไปหมด นะเป็นข้อมูล 2,000 กว่าปีเราในนี้ เราจะบอกเล่มหน้าข้อของพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐไว้ให้หมด ดังนั้นเวลาเราไปวัดไหนทุกวัดเราไปเปิดเล่มหน้าข้อตรงนี้ ในฉบับนั้นจะเจอทันทีนะ เราจะลิงก์ข้อมูลไปที่ข้อมูลเก่าพระสูตรเต็มอยู่ในเล่มหน้าข้อตรงนี้อันนี้ดึงมาโดยสังเขปนะให้เรารู้เนื้อความหลัก นี่ นั้นนี่ก็เรื่องของภพภูมินะอยากจะแก้กรรมจำเป็นไหมต้องไปนอนในโลงผ้าขาวคลุมบังสกุลเป็นตายเชือกด้ายสายสิญจน์ต่อชะตาบูชาราหูไม่เกี่ยวเลย พระเจ้าบอกมิจฉาทิฏฐิ ดังนั้นเราจะไปวิ่งทำอย่างนั้นทำอะไรในเมื่อพระเจ้าบอกมันแก้ไม่ได้จริงเห็นไหม ชีวิตเราจะสบายขึ้นอีกเยอะ เลิกดียามดีทำยังไงไม่ต้องไปวิ่งดูหมอดูดวงดาวตัวเลขเป็นยังไง นะอันนั้นคนขาดปัญญาเขาทำกัน คนไม่รู้สุตตะของศาสดาเขาทำกันเชื่อหมอหมอก็ยังพยากรณ์ตัวเองไม่ได้เลยใช่ไหม แล้วก็มากังวล ใช่ไหมโดนหมอทักอ้าวผีเด็กเกาะหลังอะไรอย่างนี้นะสารพัดก็กลัวกันละอีก3 เดือนจะป่วยนะอีก5 เดือนจะตายนะ ไปสะเดาะเคราะห์ซะนะ ไปทำบุญถวายสังฆทานซะนะที่มาทำบุญไม่ได้ศรัทธาพระเจ้านะแต่เชื่อหมอดูเขาบอกมานี่เห็นไหม เรางมงายไงนี่แหละความงมงาย เดินผ่านศาลนั่นโน่นนี่ต้องยกมือไหว้สวัสดีครับสวัสดีครับมันมีเทวดามาอาศัยอยู่เหรอตรงนั้นน่ะ พระเจ้าบอกไม่มีเทวดาเขาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์เขาไม่มานั่งอยู่ในบ้านเล็กๆสกปรกไม่มีใครเช็ดถูแอร์ก็ไม่มีใครมันจะมานั่งเทวดาที่ไหนมันจะมานั่งให้เราก็ไม่มีปัญญานะทำความเคารพกันเป็นระเบียบกันหมดเลยเดินผ่านนี่นะศาลเพียงตาก็ต้องบีบแต่ปิ้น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 ไปใช่ไหม ชีวิตวุ่นวายยุ่งยากนะ แต่พระเจ้าบอกไม่ต้องเธอทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้ดี จบแล้วนะ สิ่งที่บันดาลเธอได้จริงคือกรรม สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมไม่ใช่เทวดาบันดาลอิศวรบันดาลพรหมบันดาลเธอเข้าใจผิด นะเห็นไหม เราจะทราบหมดเลย พระพุทธเจ้าบอกยังไง บอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วเนี่ย ย่อมถือเอา ภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เราก็ไปวิ่งหาที่พึ่งใช่ไหม ไปดูภูเขาศักดิ์สิทธิ์เมืองจันทร์นี่คนไปเป็นแสนใช่ไหม ปีหนึ่งเนี่ย ชาวพุทธทั้งนั้นแต่พุทธที่ไม่รู้พุทธวจนะไม่รู้ว่าศาสดาตัวเองสอนอะไรเห็นไหม ก็ งมงายไปตามความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เขาว่านะเขาว่านี่ดูศักดิ์สิทธิ์จังเลยแต่พระเจ้าตรัสเนี่ยไม่ฟังเห็นนะ นี่ทำให้ชีวิตโยมเนี่ยยุ่งยากขึ้น ต้องไปทำพิธีนั่นโน่นนี่เสียเงินทองเสียเวลาเสียความเพียร และไม่ได้ผล ปัญหาสำคัญคือไม่ได้ผลเพราะเราสร้างเหตุผิด นะ บุรุษต้องการน้ำมัน อยากได้น้ำมันแต่เอา เม็ดทรายเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดทรายบุรุษนี้ไม่ได้น้ำมัน แต่ถ้าเขาเอาเมล็ดงาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำมือคั้นเมล็ดงาบุรุษนี้ได้น้ำมัน สร้างเหตุถูกได้ผลสร้างเหตุผิดไม่ได้ผล ทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุ อยากสำเร็จไปบนไม่มีทางได้ผล ไอ้ที่ได้ผลเราคิดว่าการบนนั้นส่งผลมิจฉาทิฏฐิสองชั้น นะ คือหนึ่งไม่เชื่อเรื่องกามสองไปเชื่อเรื่องว่าเทพบันดาลอิศวรบันดาลพรหมบันดาลเทวดาบันดาล เข้าใจผิดสองชั้นเห็นไหม ดังนั้นการรู้พุทธวจนะทำให้โยมฉลาดขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้น อยากจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่อยากจะออกรถอยากจะทำบุญสำนักงาน ก็ไม่ต้องไปรอเวลา 9:09 น. นะ นะ ฤกษ์ดียามดีต้องไปหาถามหมอว่าหมอ ต้องเวลาอะไรนะเสาเล็งศุกร์ศุกร์เล็งเสาอะไรพุทธเจ้าบอกไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจผิดนะ สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี นะ ดังนั้นฤกษ์ดียามดีพุทธเจ้าก็ตรัส แต่ไม่เกี่ยวกับดวงดาวตัวเลขเห็นไหม ไม่เกี่ยวเลย ไม่ต้องทำอะไรทำอะไรพุทธเจ้าให้เราทำอะไร ประพฤติกายวาจาใจให้ดี นะ ต่อให้เราทำพิธีกรรมอะไรให้ตายเถอะแต่ประพฤติทุจริตทางกายวาจาใจไม่ดีแน่นอนนะ ไม่ใช่เป็นมงคลแน่นอนนี่แหละ นี่คือความจริงที่ผิดไม่ได้